ราบสวัสดีท่านผู้ชมทุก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 คนกันอีกแล้วนะมาพบกับ Mega tonz ทีวีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Call of Duty เหมือนเดิม วันนี้จะมาเล่นเหมือนชื่อคลิปเลยครับนั่นก็คือปืนพก ที่ชื่อว่า J สามห้าแปด นะครับเป็นปืนพกในตำนานอีกปืนพกหนึ่งเลยนะครับที่ทุกคนจะต้องมีแล้วก็จะต้องเล่นให้มันโหดๆนะครับเพราะปืนเนี่ยมันยิงแค่สองนัดก็ตายแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับในส่วนเรื่องการแต่งของเนี่ยนะครับมันไม่มีกล้องให้ใส่อยู่แล้วครับผมจะใส่อันนี้ครับดีฮะ เพิ่มความแม่นยำใส่กระสุนเจาะเกราะแล้วก็เพิ่มขนาด magazine ด้วยนะครับผม เกมที่ผมจะเล่นกับน้องผมนะครับถึงจะเป็น Frontline เป็นทีม deathmatch เป็น deathmatch นะครับส่วนแผนที่เนี่ยเราจะซูมเอานะครับผมไปลุยกันเลย มาถึงด่านแล้วนะครับผมเราก็ควักปืนพกเลยนะครับเราจะทำ challenge ไม่ใช้ปืนกลนะครับผม เอาตายไปหนึ่งแล้วครับโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่น้อง เอาโอ้โหนัดสุดท้ายพอดีครับผม ไปฮะเราจะเล่นแค่ปืนพกนะครับมาแล้วครับมาหนึ่งตัวฮะ เอาเพื่อนเพื่อนยิงไปก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนหมดแล้วหนึ่ง เอาเพื่อนโดนโดนเพื่อนฆ่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หนึ่งตัว ลบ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  ลบลบก่อนอะไรวะเนี่ยกูยิงอะไรของกูวะเนี่ย โอเค กูยิงไปมั่วซั่วมากเลยนะครับเมื่อกี้ตามเมื่อกี้ เออโดนฆ่าตรงหลังครับผม ไปครับเกิดมาแล้วก็ควักปืนพกต่อฮะนี่นี่มานี่เลยตายไปหนึ่งมาหลังครับหนึ่งตัวมาเอ้ยขวาขวาขวา ขวาเยอะมากตายไปหนึ่งโอ้ยกูก็ตายอีดอกเอ้ยไปครับมาถึงฮะ challenge ปืนพก มามายิงอะไรมาทำไมตรงนี้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่หนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้โหมันสไลด์เก่งสไลด์เก่งสไลด์เก่งพี่น้องโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมามาอีกแล้วมาอีกแล้วกูลบก่อน เออมาซ้ายครับผม โอเคตรงนี้ อันนี้ครับมาฝั่งนี้เลย ไอ้จ้าเออโอ้โห sniper ด้านบนครับผมนี่ครับมาถึงด่าน Scrap Yard นะครับเป็นแบบ Search and Destroy ก็คือการวางระเบิดนะครับผมอืมอืมมันยิงมาตรงนี้ อ้าว อ้าว อ้าวโอเคชนะไปแล้วหนึ่งตา ลุยลุยลุยปืนพกที่เราจะต้องใช้ความแม่นยำนะมันไม่มีกล้องให้เรา อันนี้หนึ่งตัว โอ้ตายไปหนึ่งครับกว่าจะตายหาแม่งก็หมดนะครับลุยกันต่อครับปืนพกเหมือนเดิมฮะ รู้สึกว่าเราจะคิวน้อยมากๆเลยนะตานี้ นี่เจอแล้วเจอแล้ว เออ ตายหนึ่งเดี๋ยวขอเติมกระสุนก่อน เอาโอเคตานี้เราเป็นคนวางระเบิดบ้างนะครับกูเก็บเลยมาถึงฮะวางระเบิดไปเลย ไหนๆก็ไหนๆเราวางไปเลยนะครับ เอ้า โอ้โห โดนลาดอีก มามามา capture C ไปก่อนครับ เราเล่นปืนพกเราจะต้องไม่อยู่ไกลๆนะครับ เราจะต้องประชิดตัวผู้เล่นให้ได้นะ ดูดูดู map ดู map นี่นี่นี่หนึ่งตัว เอ้า โอ้โห โอ้โห ไม่ตายอีก อือหือ อือหือ โดนลาดตลอดเลย เออ ต้องเผชิญหน้านะมันถึงจะได้ ไงล่ะ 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 นั่น กูหลบแป๊บ เอ้ย ตรงนี้คนเยอะ คนเยอะ มาเลย เออ อืม อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ไอ้หนู มาอีกตัวหนึ่งซ้าย ไงล่ะ โอ้ย โอ้โห แม็กหมดก่อน ไปลุยต่อครับ เปลี่ยนฝั่งแล้วฮะ เอาหายหมด อ้าว <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ เขาให้ให้เล่นปืนพกใช่ไหม challenge คือเล่นปืนพก เราก็มีพกครับ พกระเบิดนั่นเองนะฮะ <laughs> เฮ้ย มาดิ มาดิ ลุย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 ไงไงไง <laughs> มาอีกไหม ยึด C ก่อนเลยงั้นนะหวัดดีน้อง นัดเดียวจอดๆเลย แหม ถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นปืนพกในคิวไม่ได้เนี่ย มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ ตายไป ตายไป เอ้ยเอ้ย โอ้โห กูเนี่ยแหละตายเยอะแค่ สไลด์อะไรล่ะ สไลด์อะไรล่ะ นัดเดียวนะมึง เอ้ยเอ้ย โอ้โห ทำไมระยะนี้มันต้องยิงสามนัดวะ ปกติมันต้องยิงสองนัดตายนะเว้ย เฮ้ย มีนี่ มีนี่ มีนี่หนึ่ง สวย เล็งเล็งเล็งเอ้ย มีซ้าย มีซ้าย นี่ไง <laughs> มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอาแล้วกูก็ยิงไม่โดนเนี่ยนะ โอ้โห ใกล้ขนาดนี้มันยิงไม่โดน ว่าวบ่อยนะกูตอนนี้ โอเค ตายไปหนึ่ง อีกสองนัด เอ้ย หลบก่อน อย่าเพิ่งมานะ ขอยิงก่อน ตายไปหนึ่ง โอเค เฮ้ย เฮ้ย ตายไปหนึ่ง อีกหนึ่งนัด หลบหลบอ้า ปืนพกเราจะมักจะโดนล้าตลอดนะครับ ทำไมเราต้องเล่นปืนพกก็ไม่รู้ มาดิ หลบก่อน มันมีในนั้นหนึ่งตัว ชนะครับผม ลุยกันต่อในด่านลูกเท้านะครับ สำหรับด่านนี้ก็เป็นด่านที่ระยะประชิดค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ โดนไหม โดนดิ เออ โดนแล้ว อือหือ ไอพวกปืนไฟ พวกปืนไฟนี่ เออ หือ ตายอีกแล้วกู เติมกระสุนไว้ก่อนเลย สวย เติมกระสุนต่อ เอ้ย เติมไม่ได้ละ เฮ้ย มันเงียบมากเลย แล้วเขาก็ยิงกันตรงนู้นเนี่ยนะ อืม เงียบมากตอนนี้ มาแล้ว สวย อืม ได้ได้
Enemy contact.
เฮ้ย โอ้โห กว่าจะตายหมดแม็ก <laughs> มาแล้ว ตายไปหนึ่ง ตายไปสอง เย็ดเค โอเค มันต้องอย่างนี้ดิ ในนี้ มาในนี้ ตาย <laughs> อันนี้อีกหนึ่งตัว ตาย <laughs> ลบ ไปละ เปลี่ยนที่แล้ว เดี๋ยวมันจะรู้ตัวแล้วครับ ลบไปหนู นี่มันของพี่ ว้าว มาอีกหนึ่งตัว <laughs> ซ้ายมา รอยิง เอ้ย กระสุนหมด แป๊บแป๊บพกระเบิด ตายด้วยกันพี่น้อง เออ <laughs> ซ้ายมา มันไม่โดนอ่ะ โอ้โห มาอีกหนึ่งตัว ไม่โดนอีก ตาย นี่จังหวะ fishing shot ดู ตูม ตายห่าสองตัว อันเนี้ย อันเนี้ย หนึ่งนัดนะมึง แป๊บ ตาย ยินเสียงตีน อือหือ เออ <laughs> โอเค normal kill ไป ยังรอ ตายไส้หนู ยัดเค ไปตรงนี้เลย แยกกันไปตรงนู้นนะเพื่อน ได้ยินเสียงชัดมาก ตายไปหนึ่ง ตายไปสอง แต่กูโดนลาดแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งกู changing mag อยู่ อยู่นิ่งๆดิเฮ้ย <laughs> ตายไปแล้วครับ สวย สองนัดเหมือนเดิม สองนัดเหมือนเดิม <laughs> อะไรแล้ว ลิงรอ สวย หลังมา สวย แพ้ โอ้โห แพ้ว่ะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวปืนพก เจ สามห้าแปด นะครับ ฉากสุดท้ายก็เป็น sniper นะครับ ก็มันเป็นด่านปืนกลนะเนาะ เราก็มาเล่นปืนพกอยู่คนเดียวครับ อื้อหือ ก็ขี้โกงอาจจะขี้โกงใช้พกระเบิดบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันให้ด้วยนะครับผม ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ